สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับช่องไม่มีสาระนะครับผมก็วันนี้ก็ขอห่างห่างหายไปนานนะครับผมห่างหายไป สองสาม วันนะเพราะว่าผมไม่ได้ ลงคลิปเนาะก็ขออภัยด้วยนะครับก็เนื่องจากมีเรียนอะไรต่างๆนะครับผมก็อาจจะลงคลิปช้าลงนะครับผม ก็ขออภัยจริงๆด้วยนะครับผมอย่าอย่าห่างหายกันไปนานนะผมขอโทษจริงๆผมกลับมาแล้ว อย่าหายกันไปนานเด้อ โอเคนะครับผม มีตีหนึ่งนะครับที่มันลงก่อนผมแล้วมันอยากหิว ผมยิงเลยนะ แตก แตกหนึ่งนะครับผม โอเคซ้ำเลย มันมีตี้หนึ่งนะครับผมที่มันลงก่อนผมแล้วมันก็เห็นผมลงคนเดียวหรือเปล่าแล้วมันก็ลงมาไล่ล่าผมอะ โอเค ผมเก็บเลยนะผมเก็บของเลย ก่อสร้างนะครับผม จริงๆไม่ค่อยได้ใช้หรอกแต่มันก็ดีที่สุดในหมวดปืนนี้ละผมก็เลยใช้ โอเค ไปขึ้นขึ้นข้างบนคืนนะครับผมผมรอดูตัวที่เหลือนะครับอีกสามตัวไม่รู้ว่ามันจะชุบกันหรือเปล่านะครับผมรอดูก่อนรอดูก่อน เรียบร้อยนะครับมาจริงๆด้วย อีกคนนึงนะครับผมมันมันดูลาดเราอยู่นะครับมันน่าจะดูว่าครับว่าผมยังอยู่ไหมอะไรแบบนี้ แต่จริงๆผมอยู่นะแต่ผมไม่บอกมัน โอเค มันน่าจะถมผมแน่ๆอ่ะมันน่าจะเรียกเพื่อพวกอยู่ผมรอก่อนนะ โอเคโอเคมันลงมาละมันลงมาละมันลงมาละเอาเลยนะ โอ้โหหัวไม่อ๋อไม่โดนหัวเลย มันกดลิงอ่ะผมจะยิงแล้วนะ โดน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 ล้มนะครับผมล้มล้มล้ม โอเคโอเค มันหลบไปในเป็นเป็นในพุ่มแล้วผมผมจะเริ่มดันละ โอ้ยข้างหน้าผมมีแกเลอร์ โอ้ยไม่โดนเลยอ่ะ โอเคผมจะวิ่งขึ้นไปข้างบนคืนนะผมจะวางกับดักด้วยเผื่อมันวิ่งขึ้นมาผมจะดูตัวข้างบนนะครับผมมันน่าจะมาช่วยกันแล้วหรือเปล่า โอเคมันมาช่วยกันจริงๆด้วย เอาเอาแล้วมันไปช่วยเราตรงนั้นอ่ะ อ๋อมันวางไอ้วอ มันวางไอ้วอข้างหน้าพี่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะโดนโดนโดน เคยดีเนาะคือในเกมอ่ะเขาต้องการตัวเราเขาอยากได้เราเขาอยากได้คิวเรา แต่ความรักมันไม่ใช่เลยมันกลับกันเลยอ่ะ เขาไม่ได้อยากได้เรา ผมได้ยาละเอ้ยผมผมผมจะทิ้งโอเคนี่เลย โอเคผมผมจะวิ่งขึ้นไปเช็คข้างบนนะครับผมว่าจะมีอีกตีหนึ่งไงอันนี้ก็เก็บไปสี่คนแล้วนะ น่าน่าจะหมดตีแล้วแหละเพราะว่ามันตายไปเลยอ่ะ โอเคผมเก็บของกัน โอเคมี วี เอส เอ็กซ์ ด้วยแต่มันไม่ทันยิงผมสักนัดเลยอะ โอเค ทิ้งกระสุนหมดเลยเก็บกระสุนลูกซองมา โอเค น่าจะได้แค่นี้แหละ ไม่มีแค่นี้หรอมั้ง ไม่มีอะไรแล้วว่าละเมื่อกี้มันวางไอวอล ไม่โดนเพื่อนนะครับผมมันก็เลยต้องมันมันน่าจะมีลูกเดียวแล้วมันก็ต้องยอมใจไปชุบข้างนอกอะข้างนอกไอวอลผมก็เลยโดนผมยิง โอเคผมได้ เอ เค แล้วนะครับผม โอเค ผมจะวิ่งลงไปดูที่ชุบด้านไอ้ดูที่แลกของนะครับผมผมจะไปแลกของเพราะว่าไอวอลสี่ลูกเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไม่พอนะครับผม โอ้ยโอ้ยผมได้ยินเสียงเท้าตรงไหนโอ้ยผมเจอแล้ว ผมโดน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 โอ้ยมันยิงผมอะสกายเลอร์ แตก แตกนะครับผม โอเคแตกแตกแล้ว เก็บของเก็บของ โอเคอีกสามตัวผมไม่รู้นะว่ามันอยู่ไหนผมผมต้อง save ตัวเองก่อนผมผมผมจะออกไปดูด้านล่างนะตรงนี้จุดชุบจุดซื้อเหรียญชุบอะผมว่ามันจะวิ่งขึ้นมาไหมผมกลัวมันจะวิ่งขึ้นมานะครับผมโอเคไม่เห็นนะ แต่ดูดูไปก่อนสโคปไปดิ โอเคไม่เห็นนะครับผม อ่ะ มาหาของนะครับลูกซองกระสุนลูกซองจะหมดละต้องรีบหาของ อุ้ยมามามาหลังผมหลังผม ไม่มีไม่มีไม่มี มีไหนอะ มีไหนอะเอาวิ่งไปไหนอะ ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว แตก โอเค ตายแล้วสองนะผมไม่รู้ว่าอีกสองมีไหนผมผมจะวางระเบิดกับระเบิดทิ้งไว้แล้วผมจะวิ่งลงไปด้านล่างนะครับผมเพราะว่า ไอซ์วอลผม สี่ลูกผมไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเลยอะ มันรู้สึกว่ามันมีน้อยเกินนะครับผม โอเคโอเคผมจะวิ่งลงไปแล้ว โอเคผมจะซื้อไอวอลหมดเลยนะ แล้วผมจะซื้อลูกกระสุนลูกซองด้วยเพราะว่ามันจะเพราะมันไม่พอเผื่อมันหาไม่เจอจริงๆแล้วก็เจอคนเนี่ยมันจะลำบากนะครับผม โอเคไอซ์วอลสี่สิบลูกน่าจะพอละตอนนี้ผมลงมาที่คาตูติว่านะครับก็ยังไม่เจอคนนะครับผม ยังไม่เจอคนเลยอ่ะ โอเคมีศพตรงนี้มันมีศพนะครับแต่น่าจะยิงกันนานแล้วแหละโอเคผมจะวิ่ง ไปดูขอบขอบแถวนี้ก่อน จะขึ้นพีคดีกว่าขึ้นพีคดูโอ้ยมีคนมีคนมีคน โอเคโอเค ผมเห็นหนึ่งตัวละผมยิงเลยนะ โอเคโอเคยิงยิง โอ้โหไม่โดนหัวเลยสกายเลอร์ไปนะครับฟิว แตกต้องแตกเรียบร้อย โอเคแตกนะครับผมแตกแล้ว ผมขอดูแล้วเราก่อนโอเค ผมจะขึ้นไปเช็คข้างบนตัวที่เหลือนะครับว่ามันมันวิ่งลงมาหมดหรือยังนะครับผม โอเคผมวิ่งขึ้นมาโรงพยาบาลละเขาเรียกว่าโรงพยาบาลใช่ไหมอ่ะโอเคผมผมจะขึ้นไปเช็คดูนะต้องมีแล้วแหละจังหวะเนี้ย จะมีหรือเปล่า โอ้โหไม่มีสักตัวนะครับผม โอเคไม่มีสักตัวไม่เป็นไร โอ้โหผมเรเรดาร์ตรวจจับนี่ก็ยังไม่เจอคนนะครับผมงั้นผมจะผมจะวิ่งลงไปที่โพชินกแล้วผมเจอคนข้างหน้าขวามือผมอุ้ยข้างหลังผมมะ โอเคผมปั๊มยาไปแล้ว สุดกันสุด โอเคเขาเข้าไปหลบในห้องน้ำก่อนนะผมผมปั๊มยาก่อนตัวข้างหน้ากับตัวข้างหลังผมไม่รู้ว่าจะเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับผมผม ถ้ามันเป็นตัวเดียวกันจริงๆอ่ะมันจะค่อนข้างที่จะลำบากเพราะมันอยู่นอกวงนะครับผม โอ้ยผมยิงเลยนะ โอเคโอเคโอเคมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว ข้างหลังผมมาแล้วผมได้ยินเสียงเท้าวางไอ้วอลก่อนเผื่อมันมาเผื่อมายิงนั่นไงผมยิงจริงๆด้วย มาเรียง ไม่ไม่เจอนะ ตาย เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย พวกเดียวกันจริงๆด้วยนะครับผมตัวเดียวกันนะ วางไอ้วอลก่อนผมผมจะวิ่งเข้าวงก่อนนะผมจะไม่สนตัวนั้นละปั๊มกอก่อนเผื่อโดนยิง ตอนวิ่งนะครับผมถ้ากอแตกมันจะ มันจะเข้าเยอะอะไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงนะครับผม อ่าผมผม โอเคโอเคผมผมจะวิ่งเข้าบ้านไม้แล้วนะครับผม เอาผมปั๊มยาก่อน อ่า ตอนนี้นะครับผมก็ เมื่อกี้พี่ผมพี่ผมเรียกอ่ะอ๋อไม่เป็นไรโอเคข้างบนมีหนึ่งตัวนะครับมันกำลังยิงอีกทางหนึ่งนะครับผมแต่ โอเคให้มันให้มันยิงกันไปก่อนนะ ผมผมจะรอสอยตัวข้างบนนะครับผม มันไม่โผล่หัวมาสักทีอะ แต่มันค่อนข้างอย่างเงี้ยมันเห็นนะ โอ้มันเจอแล้วมันเจอแล้วยิงเลยยิงเลยโอ้โหไม่เข้าหัวเลยโอ้โห โอเคโอเค ด้านนู้นยิงกันนัวมากนะครับผมแต่ผมยิงไม่ได้แล้วเพราะว่า มันน่าจะยิงอีกอีกอีกด้านนึงอะ ตัวนี้ผมระแวงอีกตัวเนี้ยมันมีกี่ตัวตัวเดียวหรือเปล่าไอ้ที่มันยิงเก็บเสียงเพราะมันยิงมันไม่ตายอะ ข้างหน้าผมก็มีแล้วข้างหลังผมผมก็มีตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมโดนโดนล้อมนะครับผม เอาบั๊กอีกโอ้โหเกมไม่แก้บั๊กเหรอ โอ้โหแล้วผมจะเข้ารถเข้ารถทำไม โอเคข้างหลังผมมีตัวนึงนะผมเห็นละผมวางไอ้วอลก่อน โอเค ผมจะเอาตัวข้างหลังก่อนก็ได้ ขออย่าให้ตัว ที่ ยิงเลยโอ้โหไม่โดนเลยโอ้โห โอ้โหผมนอนยิงละสกายเลอร์ไปแล้วนะครับผม แตกโอ้โห โดนลัด ไม่โดนลัดแล้วก็ตายหมอกนะครับผม อุ้ยมันโดนยิงหมุนยิง เอาเอาเอา เอาเอา ผม ผมว่าไอ้วอทำไมยังโดนยิงอะ